สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เอื้อยไพเพิ่นกะเยอะอันลงโคมาเอ็ดเมนูของเฮามื้อนี้กะแม่นว่า เเลย ปลานึ่งมะนาวเด้อจ้าพี่น้อง นี่กะแม่นปลานิลเด้อจ้า แล้วก็เอามานึ่งมะนาว เป็นของโปรดของครอบครัวพี่น้อง <laughs> หรือว่าเป็นของโปรดของนางน้อยนางใหญ่เนาะ น้องมุกก็มักเนาะพี่น้อง กินปลานึ่งมะนาว ก่อนอื่นเฮาก็มาเซาะเกล็ดก่อนนะจ้า หลังจากที่เซาะเกล็ดแล้วก็มาล้างทำความสะอาดเด้อจ้า แล้วก็มาใส่ขี้ปลากันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ต่อมาก็มาหั่นหรือว่ามาปาดแบบว่าเฮืออันน้ำมะนาว หรือว่าน้ำแจ่วที่เฮาเอ็ดไว้เข้าเด้อจ้าพี่น้อง เข้าในซี้นเด้อจ้า สินึ่งเบิดโตเลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่กะแม่นปลาที่ใส่แล้ว เพลอแล้วเรียบร้อย แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเด้อจ้า เหลือแต่ตำแจ่วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นหัวกระเทียม เอ้ยเอาอันเกลือแป้งนัวเซอ แล้วก็เอาไปเอิบปลาเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นผงชูรสเด้อจ้า หรือว่าแป้งนัวนั่นเองเด้อจ้า ต่อมาก็แม่นเกลือจ้าพี่น้อง ตำๆแล้วก็เอามาเอิบปลาได้ทันทีเลยเนาะพี่น้อง
เฮาก็หลังจากที่ตำหัวกระเทียมเสร็จแล้วก็มาเอิบเลยนะจ๊ะพี่น้อง เอิบให้มันเฮาเดียวเนาะจ้า เอิบเอาเฮาเดียวนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อมันแซ่บ เพื่อมันโน่เนาะ บัดนี้เฮาก็ท้อท่าค้างเนาะจ้าพี่น้อง สิค้างขึ้นหม้อเด้อจ้า เฮาก็เอาเสิร์ฟหม้อซึ่งแล้วเนาะจ้า นี่ เฮาก็ค้างหม้อขึ้นไปเลยเด้อจ้า ก็เอาหม้อที่เสิร์ฟปลาลงไปเลยเด้อจ้า แล้วก็ฝาหม้อโกบเนาะ แล้วก็ถ้าตัดไปตอนสุกเด้อจ้า
ต่อมาเฮาก็จะมาเบิ่งฝีมือเอื้อยไพเพิ่นเลยจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นปลานึ่งมะนาวเด้อจ้า นี่ก็แม่นสุกแล้วเด้อจ้า มีแต่ไปเบิ่งการตำแจ่ว การเอ็ดมาโหดเซอร์เลยเด้อเนาะพี่น้อง แต่ว่านางน้อยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปลาที่สุกก่อนเด้อจ้า แล้วจะไปเบิ่งเอื้อยเพิ่นอันเอ็ดแจ่วทางนั้นเด้อจ้าพี่น้อง นี่ปลาเฮาก็น่ากินน่ารับประทานแฮงพี่น้อง ต่อมาก็จะมาตำแจ่วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นตะเกียงที่เฮาไต้เด้อจ้า เพราะว่าไฟดับเด้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องได้ใช้ตะเกียงเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็แม่นเอื้อยเพิ่นเด็ดหมากเผ็ดเสิ เอื้อยเพิ่นจะตำแจ่วโหดเสิอันปลานึ่งมะนาวของเฮาเด้อจ้า นี่ก็แม่นหัวสิเข่อที่เอื้อยนางอันได้ล้าง ได้เอามาแต่เฮือนนี่แหละพี่น้อง อีแม่เพิ่นปลูก อีแม่เพิ่นเอามาแต่สวนเด้อจ้า นี่ก็แม่นเยอะซอยเสิปลาเช่นกัน เฮอมีความแซ่บ เผอมักหลายก็เสิหลาย เผอมักน้อยก็เสิน้อยเด้อจ้า เพื่อเพิ่มความแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง อ่ะ เอื้อยมุก
สบายดีพี่น้องเบิดสู่คนสู่คนเด้อจ้า
เอื้อยมุกมาแต่ไสเลอ
มาแต่ไปดิน ไประบายสี
มาแต่ไปดิน มาแต่ไประบายสีเนาะ ต่อมาก็เยอะมาตำเลยเด้อจ้า นี่ก็มีหัวผักเทมพร้อมแน่เด้อจ้าพี่น้อง เผอมักเผ็ดก็เสิเผ็ดหลายๆ เผอมีมักเผ็ดปานเลอก็เสิเผ็ดน้อยๆ เพื่อเพิ่มความแซ่บก็พอแล้วเนาะพี่น้อง ต่อมาเอื้อยเพิ่นจะซอยหัวสิเข่อเพื่อเอาไปเสิปลานึ่งของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ปลานึ่งมะนาวแม่นบ่เอ่ย แม่นแล้วเด้อจ้า เอื้อยเพิ่นก็อย่าอาย ก็เลยมีได้ยินคักปานเลอเด้อจ้า นี่ก็แม่นหัวสิเข่อเสิเพื่อเพิ่มความแซ่บเข้าไปในปลานึ่งมะนาวของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ไต้ตะเกียงคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ไฟยังมีมาจ้าพี่น้อง คือว่าฝนไม่ได้ตกปานเลอเด้อจ้า เพราะว่าแต่มื้อเช้านี่เนาะ ฝนตกก็มีแฮงปานเลอพี่น้อง พัดคือมาตอนแลงๆ พัดไฟพัดดับ อ่ะ พ่อสบายดีกล้องแน่
สบายดี สบายดีพี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคน
อีพ่อไปเวะละ
กำลังสิไปเวะกลางคืน
อีพ่อเพิ่นได้เฮ็ดเวะกลางคืนเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเกมไปเฮ็ดเวะเด้อจ้า เบิ่งแน่นี่ไฟดับแต่ตะเกียงนี่พ่อ
ไฟดับอีกแล้ว
ดับตลอดเลย อีพ่อเพิ่นได้โทรมาเด้อจ้าพี่น้อง
โทรได้เลย
โทรได้เลยเพิ่นว่า ต่อมาได้ตักปลาเสิจานเลยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็แม่นน้ำปลาเด้อจ้าพี่น้อง และเอาแจ่วเสิเลยเด้อจ้า เพื่อมีเป็นการเสียเวลานาฬิกา เอื้อยเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดแนวนี้เด้อจ้าพี่น้อง น้ำปลาที่เฮาต้ม น้ำปลาที่เฮานึ่งนี่ก็มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง เติมเกลือแป้งนัวเสิ แล้วก็เติมหมากเผ็ดเสิแฮ่งแซ่บพี่น้อง น้ำตาลสักหน่อยเด้อจ้า บัดนี้ หวานๆ ส้มๆ แซ่บๆ จ้า เอื้อยเพิ่นกะจะปาดมะนาวเป็นบิ่งน้อยๆ เพื่อเสิร์ฟปลา แล้วกะตบแต่งหน้าปลาให้น่ากินน่ารับประทานเด้อจ้าพี่น้อง แล้วกะจะบีบมะนาวเสิร์ฟพร้อมเลยเนาะพี่น้อง ทางพี้กะแม่นเตรียมเรียบร้อยเลยเด้อจ้า เครื่องกะเตรียมเรียบร้อยแล้ว เฮามาเบิ่งโฮยเสิร์ฟหน้าของปลา แล้วก็มันสิเป็นน่ากินน่ารับประทานส่ำเลยพี่น้อง มาทางพี้เอื้อยเพิ่นกะได้ไปล้างผักโบหัวหอมมาเสิร์ฟอันปลาของเฮาเด้อจ้า ปลานึ่งมะนาวจ้า
ต่อไปกะเอื้อยเพิ่นกะสิซอยโหผักโบลงไปเลยจ้า ผักโบหัวหอมนะจ้า สิเอาไปโฮยเสิร์ฟอันปลานะจ้า มัน
แซ่บ
แม่นแล้วเนาะ มันแซ่บเนาะพี่น้อง แล้วก็โหสิเคือลงไปเด้อจ้า เพิ่นมักหลายก็เสิร์ฟหลาย เพิ่นมักน้อยก็เสิร์ฟน้อยเนาะพี่น้อง ต่อไปก็เอามะนาวเสิร์ฟเนาะพี่น้อง ตามเจอคนมักสิแต่งเนาะเลยเนาะจ้า ต่อไปเฮาก็โฮยเอาน้ำ
น้ำแจ่ว
น้ำแจ่วเนาะ
ที่เอื้อยปรุงไว้เมื่อกี้นี้ มาโฮยเสิร์ฟปลาเลยเด้อจ้า
โฮยลงเบิดเลย นี่พี่น้อง หน้าตาน่ารับประทานแท้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเลยจ้า มากินค่ะ กินเลยเด้อจ้าพี่น้อง ซิมก่อน อีแม่เพิ่นได้ป้อนน้องแน่แล้วเนาะพี่น้อง มันก็เลยเบิดลงกันแน่เนาะ น้องเพิ่นก็ยังเข้ามากินนำแน่
ยังเยอะ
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 เจ๊ภาษาอายบ่ ไปโลดอะ โลด
กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวตอนแลง กินข้าวกับนึ่งปลา นึ่งปลา นึ่งปลาหยังนะ
ปลา
ปลานิล
นึ่งปลา แจ่วมะนาว น้องหมูกระแซ่บยังไงเนาะ
เข้ามากินสองเทื่อแล้วได้ไอ้หมูนะ แม่ป้อนเข้ามากินอีก
จับเองเด้อ
กินเบิดเลย
เขาไปโฆษณาเนี่ยนะ ใครก็ว่าบ่อยากเข้าฮะ นั่งอยู่ซื่อๆ ก็ 30,000
เพิ่มโฆษณานะ
เขาเจ้าโฆษณาอาหารเด้
ก็เส้นโซนะโซเล่เดียวกัน มันไปจอยนั้น
อันนั้นกินกับแบ่งเลย
เขาบอกว่าห่านเฮามันเป็นของห่านเซาจอย
นะ โอ้โห
ต้มปลาคออยู่แจ้ตลาดคุณ ที่แท้บ่ได้จอยนั่นจะจอยนี่
30,000แล้ว ห้องไปนั่งที่30,000เฮ้ยเขาไปนั่งกับเขาตรงนั้นเป็นไม่เท่าแล้ว
อืม
เขาเป็นคนลาว
โอ้ยปะปะปะเฮ้ย
คนปะไปไปเลย
ไปแล้ว
ดับคลิปก่อนเด้อ
เขา ว้าวปากต่อปากปีนก่อนพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วก็บินไง
แล้วหูในจะปีนแต่ตอนปีนก็ดีแล้ว
อ๋อแซ่บหลาย
แซ่บในทางนี้เพราะว่า น้ำแจ่วมันเข้าเนื้อเข้าที่มันแล้ว
นี่นะลูกนี่
เอาไม่บอกว่าน้ำ
ส้มได้ ส้มได้
มาก โดย นางน้อยอย่าลืมบอกนะพี่น้องไฟมาเลยเด้อเมื่อกี้เด้อเป็นอันนี้ทุกคลิปเลยนะจ้าเพราะว่า
ตอน
ไฟมันดับตอนแรงนะพี่น้อง
ตอนหัวค่ำแล้ว
บอกแม่นว่า สงสัยว่าทางเขาเปิดเมื่อนายมพูดแล้วพี่น้อง
แล้วเราจะกินกัน
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเพราะหลายกะกลายเวลาหลายพี่น้องลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหญ่นางน้อยสาวภูไทเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า
แต่